ครับพบกันประจำสัปดาห์กับรายการคู่หูคู่
กี้ครับ
Geek ครับผมเอกครับ
ผมพัดครับ
ครับวันนี้เราจะมาทำคลิปที่เราอยากดู และผมคิดว่าคุณก็น่าจะอยากดูด้วย
ครับ นั่นคือ
คลิปการเปรียบเทียบหูฟัง Redmi Airdots รุ่น หนึ่ง หรือรุ่น Original รุ่น S และรุ่น สอง ครับ
ครับ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่างงชิบเป่งเลยครับ
มันดูเหมือนกันหมดเลย
มันรุ่นไหนเป็นรุ่นไหนก็ไม่รู้
มันต่างกันยังไงวะเนี่ย
เออ งงมาก
เราจะมาอธิบายให้ฟังในคลิปนี้ครับ
ครับ
ก่อนไป
Subscribe กดกระดิ่งช่องเราครับตามโซเชียลด้านล่างครับ
ฝากกันด้วยครับ ก็คู่หู Geek ครับ ก็ K U H U G W A K Geek ครับ มีทั้ง Twitter และ Facebook ฝากตามในในนั้นด้วย
ครับ
แล้วก็เรามีถ้าอยากจะ support เราโดยตรงสนับสนุนเราโดยตรง เรามี mem ครับ
Membership
Membership ดูรายละเอียดข้างล่างครับ ว่ามันจะดียังไง support เราแล้ว อ่ะเป็น mem เป็น
<laughs> ครับ
mem ก็ต้องมีมีของดีๆสิ
อ่ะ
อ่ะไปเลยคุณพัดอ่ะ ก็
บนโต๊ะผมเนี่ย
อืม
ที่ขวาขวามือสุดเนี่ย
ไล่หน่อย
คือรุ่นแรก รุ่น Original Redmi Airdots
ครับผม อืม
รุ่นตรงกลางนี่ Redmi Airdots S
อืม
อัน อันนี้คือ Redmi Airdots สอง
ครับผม
วิธีการ ถ้าเกิดว่าไม่มีกล่องให้ดูเนี่ยนะ แยกไม่ออกเลย
อ่า
อืม วิธีการแยกก็คือกล่องแพ็กเกจเนี่ย
อ่า
รุ่น รุ่นแรกกับรุ่น S เนี่ย กล่องเป็นสีน้ำเงิน เอ้ยสีฟ้าเนี่ย
ครับผมสีฟ้า
แต่ถ้าเป็นรุ่น S จะมีตัว S ตรงนี้
ครับ
เห็นไหม
อืม
ส่วนรุ่นสองนี่เขาคงกลัวคนยังงงอ่ะ สีแดงแม่งเลย
ชัดเจนคราวนี้ชัดเจน
จบ คือมึงแยกไม่ ถ้าไม่แยกไม่ออกคือตาบอดสี
ครับผม
จบ แค่นั้นแหละ
อ่ะ
อีกวิธีนึงที่ที่แยกได้คือตัวตุดตรงข้างใต้กล่องเนี่ย มันจะสกรีนชื่อรุ่นอยู่
ครับผม
อันเนี้ย อันนี้รุ่นสองก็สกรีนรุ่นสองอยู่
อ่า ดูได้เลย
เล็กๆไปดูได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ดูตรงนั้นเนี่ย
อืม
วิธีดูอีกทีนึงคือคุณต้องเอาหูฟังไป pair กับมือถือแล้วดูรายชื่อ
อ่า
อุปกรณ์ที่ pair
ดูชื่อบลูทูธในมือถือของคุณ
จะระบุชัดเจนว่าเป็นรุ่นอะไร
ครับ
ถ้าไม่ระบุก็แย่แล้วล่ะ
ครับ
ทำไมถึงพูดอย่างนั้น
อ่า
หูมันเหมือนกันเปี้ยเลย ตัวหูฟังอ่ะ ถ้าใครมีแกล้งหูใส่สลับกล่องคุณนะ
งงเลย
จบเลยทีนี้
หูเหมือนกันเปี้ย กล่องเหมือนกันเปี้ย ต่างกันที่สกรีน
อืม
ด้านหลังของกล่อง
ครับ
ต่างกันที่สีของกล่องที่ใส่มา
แพ็กเกจ ใช่
ต่างกันที่ตรงที่หูเนี่ย เวลาคุณไปแพรคุณจะเห็นชื่อมัน
ชื่ออุปกรณ์
ใช่ แต่ถ้ามาดูแค่ตาเนี่ย แยกแยกยากมาก
แยกไม่ออก ครับ
ครับ อ่ะ ไปลงรายละเอียดกันดีกว่าคุณพัด เรื่องราคาก่อนไป
ราคาครับพูดก่อนเลย
เออ
รุ่นเก่า รุ่นกลาง รุ่นใหม่เนี่ย เก่าคือรุ่น
เก่า กลางใหม่
กลาง ใหม่ AirDots เฉยๆ
ครับ
AirDots S
ครับ
AirDots สอง
ครับ
ราคาเท่ากันเลยครับ
เอาเหรอ
ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท
เอาเหรอ
ครับ
ไม่ได้หมายความ
ไม่ได้หมายความว่า
เออ
รุ่น AirDots สอง ซึ่งออกใหม่ล่าสุดเนี่ย
ไม่สุด
ออกมาแล้ว ไอ้นี่ราคาจะลง ไม่
เออ
ราคาประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ทั้งสามรุ่นเลย
พอๆกัน ถ้าเท่าที่ดูในร้านเฉลี่ยที่เราดูนะ
ครับ
แล้วแต่คุณจะเลือกร้านเลย ครับผม
แล้วแต่จังหวะโอกาส
ราคาน้ำมัน
ราคาทองคำ
เออ
หุ้นพอเหอะ
ไม่เกี่ยว
โควิด พอแล้ว พอ นั่นแหละครับ หัวข้อที่สองที่พูดถึงคือเสียงครับ แนวเสียง
อ่ะ
รุ่น Redmi Airdots Original เนี่ย
อืม
เบสนำ
ครับ
กลางพอมีสำหรับผมนะ
อืม
กลางเหมือนจะน้อยไปนิดนึง
อืม
แหลมดีใช้ได้เลย
ครับ ผมเพิ่มนิดนึง stage กว้างสำหรับผมอ่ะ
อ่ะ อันนี้คือเสียงรุ่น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 แรกนะ
ครับผม
Airdots S
อ่ะ
เสียงเหมือนรุ่นนี้เลย
เดะ แทบจะเหมือนอืม
Airdots สอง เหมือนกันเลย
อ่ะ
แค่เบสน้อยกว่าหน่อย
ครับ
ครับ
ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดว่าทำไมเบสน้อยไปดูคลิปรุ่นสองได้ที่เรารีวิว
มีมีทุกคลิปแหละ
ครับ นอกจากนั้นเพื่อความชัดเจน
ครับ
เราเอาหูเทพอัดเอ่อกราฟ
อ่ะ สีแดงครับ เส้นสีแดง อันนั้นที่เบสเยอะๆเนี่ย
อืม
Airdots Original
ครับผม รุ่นแรก
เส้นสีน้ำเงิน Airdots S
อืม
เส้นสีชมพู Airdots สอง
ครับ คือถ้าถ้าดูรุ่นแรกกับรุ่นกลาง รุ่นรุ่นแรกกับรุ่น S เนี่ย
ครับ
แทบจะเหมือนกันเดะอะไรเงี้ย
อืม
ความแตกต่างเนี่ยอาจจะมันอยู่ที่การ
การสวมใส่กับหูเทพ
สวมใส่ซีอะไรเงี้ย อืม แต่ฟังไม่ออก แต่ตัว
ใช่
รุ่นสอง
อืม
สีชมพูเนี่ย AirDots รุ่นสองเนี่ย
อืม
ชัดเจนว่าเบสเนี่ยค่อนข้างน้อย เทียบกับตัวตัวที่หนึ่งและตัวที่สอง
น้อยลง ใช่ครับ
ครับผม เรื่องต่อไปคือการเป็น Master Slave คือรุ่นแรกเนี่ย Original เนี่ยมี Master Slave หมายความว่าตัวหูด้านขวาเนี่ยเป็น Master เสมอ หมายความว่าคือเวลาเราหูเอาหูตัวนี้เนี่ย ถ้าเก็บใส่ในกล่องนะ ปิดเลย
ดับเลยหูซ้ายดับด้วย
หูซ้ายดับด้วยเลย
อืม
ตัวรุ่น S กับรุ่นสองเนี่ยไม่มี Master Slave ก็คือมัน Independent อะก็คือแยกกันขาด คือถ้าผมจะเอาหูขวาใส่เข้าไปในกล่อง หูซ้ายก็ยังเล่นอยู่ ไม่ปิด
อืม
ผมผมเอาหูซ้ายเข้าไปในกล่องหูเดียว หูขวาก็ไม่ดับ ก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนกัน
ใช่
ยกเว้นผมเอาเข้าทั้งสองหูเก็บเข้าไปในกล่อง
เอาแน่นอนละมึงเอ้ย
มันก็ต้องปิดอยู่แล้ว
มึงเอาเข้าสองหูแล้วจึงได้ยินนี่มึงลำโพงแล้วไม่ใช่หูฟัง
ครับผม
โอ้นี่มามุกยังไงเนี่ยผม ครับ
นั่นคือการเป็น Master Slave ตอนสองตัวนี้จะใหม่กว่า
ครับต่อ
จะมีความ flexible มากกว่า ใช้หูเดียวได้ซ้ายหรือขวาก็ได้
ครับ ครับ
ไม่ดับ
ครับ
ครับ เรื่องต่อไปคือ latency
อืม
latency เนี่ย ตัวเด่นเนี่ย คือตัวเอ่อ S S น่าจะย่อมาจาก
ครับ
speed นะ คือมี Game mode
อืม อืม
ตัวเนี้ยเนี่ย คือเอาถ้าไม่เปิด Game mode ก่อน เราไป test latency มา
ครับ อืม
latency เนี่ย คือคือการ delay ของเสียงเมื่อเทียบกับภาพ
อืม
เอาง่ายๆ ถ้าค่าเยอะ ก็คือปากกับเสียงไม่ตรงกัน
เวลาดูคลิป
ใช่
ปากกับเสียงไม่ตรงกัน
ครับ
ครับแต่ปากกับใจเนี่ยตรงกัน
ไม่ใช่ อ่าเหรอ โอเค
เชื่อกูเหอะ ต่อ
<laughs> คือค่า latency เนี่ย ยิ่งค่าเยอะ
ครับ
ยิ่ง delay ยิ่งเห็นปากกับเสียงไม่ตรงกัน
อืม
อ่า threshold เนี่ยคือประมาณ สามร้อย ถ้าสามร้อย
อืม
millisecond เนี่ย คือถ้าค่าน้อยกว่าเนี่ย จะเห็นการ delay ได้น้อยลงละ
ครับ
ประมาณนั้น ตัวเนี้ย ด้านขวาเนี่ย ตัว original เนี่ย คือถ้าไม่มี
อืม
มี game mode นี่คือมีตัวนี้ตัวเดียวนะ
ตัวกลาง อืม
อ่าใช่ ที่ผมบอกเนี่ย คือไม่มี game mode ก่อน
อืม
คือตัวนี้คือ สามร้อยหกสิบเก้า millisecond ตัวนี้คือ สี่ร้อยสี่สิบสี่ millisecond ตัวนี้คือ สี่ร้อยสี่สิบสาม millisecond พอบอกกันเลย
โอ้โห
สองตัวนี้
นี่ Android นะ
อันนี้คือตัว Android
อ่า ที่พูดนี่คือ Android
ถ้าเป็น iOS
อืม
ตัวนี้คือ สามร้อยห้าสิบ millisecond
ครับ
สามร้อยห้าสิบ millisecond เท่ากัน
เหมือนกัน อืม
ใช่ อันนี้คือไม่มี game mode นะ
ครับ
แล้วก็ สามร้อยเจ็ดสิบหก millisecond คือค่อนข้างนิ่งมาก
อืม
หลังจากนั้นตัวที่เท่ ดีในเรื่อง
Latency
latency ก็คือตัวนี้ ตัวนี้สามารถเปิด
ตัว S
Game mode ได้ พอเปิด Game mode ตัวนี้ปุ๊บ
Latency จะลดลง
ลดลงเลย ถ้าเป็น Android เนี่ยจาก สี่ร้อยสี่สิบสี่ millisecond จะเปลี่ยนเป็น สองร้อยหกสิบสาม millisecond ทันที
โอ้
ลดลงไปร้อยกว่า
ครับ
อ่ะ ถ้าเป็น iOS
อืม
ลดลงจาก สามร้อยห้าสิบ millisecond เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง millisecond โอ้
โอ AirPods Pro ผม
ดูดีเลย
ร้อยสี่สิบ ใกล้เคียงมาก
ไวเลย เหมาะสำหรับตัว
ไวมาก เล่นเกม
เล่นเกม
ครับ ต่อไปครับเราจะพูดถึงความเสถียรของสัญญาณ
ครับ
หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Signal Integrity
โอ้โห
กูออกเสียงถูกไหม
ถูกครับ
ซ้อมมาจากบ้าน เราอยู่บ้านอยู่แล้วนี่หว่า
เออ
ตัวนี้น้อยที่สุด คือ
เออ
เสถียรน้อยสุดอะ
หมายความว่า
คือใช้ใช้แล้วเดี๋ยวมีหลุดมีอะไรเงี้ย ไปที่คนพลุกพล่านสถานที่จอแจเนี่ยมีสัญญาณหลุดบ่อย
มีหลุดหูหูหนึ่งสองหูบ้างแล้วแพ้กันไปแพ้กันมา
เจอบ่อย อืม อืม Redmi Airdots S
ครับ
ก็ปานกลางอ่ะ
ครับ
ก็ ก็เจอเหมือนกัน แต่จะเจอน้อยกว่าตัวนี้
อ่า ค่อนข้างค่อนข้างน้อยกว่าค่อนข้างเยอะเลยล่ะอ่า
ใช่ ส่วนตัวล่าสุดคือ AirDots สอง เนี่ย คุณเอไปทดสอบบอกไม่เจอเลย
อ่า โอ้ผมใช้หลายที่มาแล้วไม่เจอเลย
เสถียรมากๆเลย
อืมสำหรับผมนะ
อืม
ครับ ปรับปรุงมา
ประมาณนั้น หัวข้อสุดท้ายครับ เรื่องแบต
ครับ
แบตเตอรี่ของกล่องเก็บ กล่อง กล่องชาร์จมันเนี่ยสามรุ่นเท่ากันเลย
อืม
คือ สามร้อย มิลลิแอมป์ hour
ครับผม
ส่วนแบตเตอรี่ของตัวหูเนี่ย
ครับ
หูรุ่นแรกเนี่ย
อืม
AirDots Original เนี่ย
อืม
สี่สิบ มิลลิแอมป์ hour
ครับ
ส่วน สอง รุ่นที่เหลือคือรุ่น S กับรุ่น สอง เนี่ย
อืม
สี่สิบสาม มิลลิแอมป์ hour เยอะขึ้นมา
สามมิลลิแอมป์
สามมิลลิแอมป์ hour คิดเป็นประมาณ
hour เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ดูเหมือนจะจึงหนึ่งสาม
แต่เยอะนะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม ผลของมันว่ามันใช้ได้นานขึ้นจริงๆไหม
เราก็ไปทดสอบมา
เราไปทดสอบมา อ่ะ
แต่รุ่นแรกตอนนั้นที่เราอัดเนี่ยมันนานละปีกว่าแล้ว
ครับ
ตอนนั้นเรายังไม่ได้ทดสอบ
อืม
ครั้นจะทดสอบตอนนี้เนี่ยก็ไม่แฟร์แล้ว มันใช้มาเป็นปีอาจจะเสื่อมแล้วก็ได้
ครับ
จะซื้อใหม่ก็ช้า
อืม
จะรีบทำคลิปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นผมเอาค่าสเปคมันเนี่ยประมาณสี่ชั่วโมง
อืม ครับผม
ส่วนรุ่นรุ่น Airdots S เนี่ยเราไป test มาเนี่ย
อืม
Android เนี่ย
อืม
เปิด Game mode ด้วยนะ สี่ชั่วโมงยี่สิบนาที
สี่ชั่วโมงยี่สิบนาที
ส่วนรุ่น เอ่อ
สอง
รุ่นสองเนี่ย Android เนี่ย สี่ชั่วโมงห้าสิบสามนาที อ่า
ครับ
พอรุ่น รุ่น เอ่อ S เนี่ย iOS เนี่ย
ของ iOS อันนี้
ของ iOS เนี่ย ที่เปิด Game mode เนี่ย
อืม
เหลือ สามชั่วโมงยี่สิบนาทีเอง
เออแปลกๆนะ
หายไปชั่วโมงหนึ่งเนี่ย
ครับผม
แต่รุ่นสองเนี่ย Airdots สองเนี่ย ของ iOS เนี่ย สี่ชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาที
อืม
อืม
คือที่สองรุ่นนี้ถึงแม้ว่ามันจะ สี่สิบสาม มิลลิแอมป์ hour เท่ากัน แต่ว่าเหมือนรุ่นสองเนี่ยแบตมันจะอึดกว่า
ครับ
เพราะว่าผมว่ามีสองเหตุผล
อืม ครับ
เหตุผลที่หนึ่งก็คือรุ่นสองเนี่ยผมว่าเขาเปลี่ยนชิป
อืม
ซึ่งชิปเนี่ยมันก็มีผลกับสัญญาณที่มันเสถียรขึ้น ซึ่งผมรู้สึกได้จากการไป test จริงๆ
อ๋อใช่
นอกจากนั้นเนี่ยชิปใหม่ๆอ่ะ Qualcomm ตัวใหม่ๆเนี่ยประหยัดแบตด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะไม่ได้ใช้
อืม
Qualcomm แต่ผมว่ามันก็ทำให้การประหยัดแบต ตัวนี้ก็เลยเพิ่มมาเป็นแบบระดับ ยี่สิบ ถึงชั่วโมงหนึ่งเลย แล้วแต่ว่า
ครับ
Android หรือว่า
iOS
iOS
iOS ตัวนี้มันโหมด S มันอาจจะกินแบตเยอะเพราะว่ามันเป็นโหมดโหมด S ไง Game mode อะ
ใช่ อีกอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมบอกว่าที่อาจจะทำให้ตัวนี้ถึงแม้มันจะ
ครับ
สี่สิบสามเอ่อมิลลิแอมป์เท่ากัน
เท่ากัน
แล้วตัวนี้มันน้อยกว่าก็คือโหมด S หรือว่าโหมด Game mode
Game mode
มันอาจจะใช้แบตมากกว่าประมาณนั้นครับก็จบไปแล้วกับรายละเอียดของแต่ละตัว
อืม อืม ครับ
เรามาสรุปกันว่าณตอนนี้
อืม
ตุลาสองพันยี่สิบเนี่ยเราควรจะซื้อรุ่นไหนดี
อืม
อย่างแรกผมตัด choice ก่อนเลยคุณพัดรุ่นหนึ่ง Redmi Airdots รุ่นธรรมดาที่สุดตัด choice ไปเลยเพราะมันไม่มีอะไรเด่นณตอนนี้เทียบกับรุ่นอื่นแล้วก็มันมันมีสัญญาณขาดขาดหายหายมีสัญญาณ
ครับ
integrity ที่ไม่ดี
แถมราคาก็ยังไม่ไม่ได้ถูกกว่าอีกต่างหาก
ถูกต้องครับ
ตัดไปเลย
ครับถ้าคุณเป็นนักเล่นเกมเราแนะนำ
รุ่น S ครับ
อ่ารุ่น
เพราะ latency ที่ที่เร็ว
ใช่
อืม ไม่หน่วง
ใช่หรือว่าดู
ครับ
YouTube
<coughs> ใช่ดูหนังดูคลิป ดู YouTube
อ่าก็จะปากกับเสียงตรงกัน
ถูกต้อง
ซึ่งปากกับใจตรงกันอยู่แล้ว
จะย้ำทำไมเนี่ย
<laughs> ก็โมคุณไง
<chuckles>
อ่ะแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีข้อเสียเหมือนกันถ้าเกิดใช้ข้างนอกที่มีคนคนคนที่พลุกพล่านมีคนใช้พวกสัญญาณเยอะอะไรเงี้ย
อืม อืม
อาจจะมีกระตุกบ้างสัญญาณหลุดบ้างเท่าที่ผมใช้มาครับผมก็แนะนำถ้า
ครับครับ
general เลยถ้าคุณไม่ได้เน้นเรื่องการเล่นเกมหรือว่าดู
อืม ครับ
YouTube ที่แบบไม่ได้แบบร้องเพลงเร็วๆให้ปากปากกับเสียงตรงกัน
อืม ครับ
รุ่นสองดีที่สุดแล้วนะตอนนี้คือสัญญาณนิ่งเสียงเนี่ยเบสที่บอกว่าต่ำมาต่ำลงมาแต่คือไม่ใช่แบบไม่มีเบสนะ
ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่
คือมีเบสผมว่าเบส
ผมว่าดีด้วยซ้ำไม่ล้นด้วยซ้ำ
พอดีกว่าด้วยซ้ำ ใช่
ในมุมในมุมผมนะ
ใช่
อืม
ใช้ได้นานใช้ได้นานที่สุด
ครับ
ประหยัดแบตที่สุดสัญญาณนิ่งที่สุดขาดแค่เรื่อง
ครับ
S ซึ่งมัน
เรื่อง latency
ใช่ประมาณนั้น
ครับ
ส่วนถ้าใครอยากที่จะเล่นเกมแต่ว่ากลัวเล่นข้างนอกเยอะกลัวสัญญาณไม่ดี
สัญญาณ สัญญาณหลุด
อ่า
คงต้องไปมองรุ่นอื่นเลยยี่ห้ออื่นไปเลย
ที่เรารีวิวมีอะไรบ้างคุณพัด
แนะนำสิ
คิว ซี วาย
ที ห้า
ที ห้า คิว ซี วาย เอ็ม สิบแปด ที่เรารีวิวไป
ที่เพิ่งจะ launch ไปเนี่ย อืม
ใช่มีเอาแพงแพงๆหน่อย
แพงๆหน่อย แพงๆหน่อย AirPods Pro เลยครับ
โอ้โหอันนั้นก็แพงนะ
หรือว่าจะเป็นแบบครอบหัว
แพงกว่านั้นอีก
เอ่อ Skullcandy Crusher เอ
Skullcandy
เอ็น ซี
ใช่
ตัวนั้นก็ latency ดีเหมือนกัน
หรืออยากได้ถูกสุดๆเลย
เออ
เสียงไม่ค่อยดีนะแต่ latency ดีมาก
Plextone จี สอง
ครับผม
อืม
นี่คือสิ่งที่เราเคยรีวิวไปแล้วแล้วแล้วเน้นเรื่อง latency
ครับ
ก็ลองไปดูได้เรามีเดี๋ยวเราใส่ลิงก์ใต้คลิปไปให้พวกนั้นประมาณนั้นวันนี้ผมว่าคือน่าจะเข้าใจภาพรวมว่า
อืม
Redmi Airdots ทุกรุ่นเนี่ยต่างกันยังไงแล้วเหมาะสมกับใครควรจะซื้อตอนไหนผมว่าเราค่อนข้างเคลียร์ชัดเจนมีคำถามเพิ่มไหมคุณพัฒน์
เป็นยังไง ไม่มีครับ
จัดไป
ผมจะปิดคลิปแล้วครับ ลากันไปก่อนกับรายการคู่หูคู่ Geek ครับชอบกดไลค์
กิ๊กครับ ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆ
อย่าลืม subscribe ครับ
กดกระดิ่งด้วยครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ